หนึ่งสองสามไปเร็ว
Run.
ท้าเปิดนะครับทุกคน
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up.
สามสองหนึ่ง สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องนูมงายเช็คกระทายนะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแข่งรถนะครับ ระหว่างรถซื้อแกงกับรถแรงๆนะครับ แล้วก็รถอีห้างนะครับทุกคน <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันว่า คันไหนจะชนะทุกคนอ่าอันนี้คือคันที่ผมเฮ้ย เฮ้ยใครเรียกคันผมก็ คอมเมนต์เลขหนึ่งแล้วก็ใครเรียกคันนี้นะทุกคนเสือภูเขานะเบอร์เลขสองเลยใต้คอมเมนต์ รถรถอีห้างนะทุกคน เลขสามเลขสาม นะครับทุกคนแล้วก็ถ้าครบสิบผู้ติดตามนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขับรถคันนี้ลงน้ำนะทุกคนจำนะครบผู้สิบผู้ติดตามขับคันนี้ลงน้ำเดี๋ยวหลบรถก่อนรถมาแป๊บนึง เทุกคนตรงนี้คือที่ตากล้องผมยืนอยู่ก็คือตรงนี้นะทุกคนถ้ารถคันไหนมาถึงก่อนคันนั้นก็เป็นผู้ชนะนะทุกคนเดี๋ยวผมเอากล้อง เครื่องนี้ไปถ่ายตรงนู้นนะครับทุกคนตากล้องรอนี่ก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง นี่นะเส้นนี้นะ โอ้โซ่ตก คนเดี๋ยวเรานับหนึ่งสองสามผมตั้งกล้องตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูใครเข้าเส้นชัยก่อนนะครับตรงนั้นนะเดี๋ยวก็ไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรา นับหนึ่งถึงสามได้ออกด้วย ห้ามโกงกันได้ มามาเดี๋ยว หนึ่งผมต้องนั่งขับแบบนี้นะนั่งขับแบบนี้ไม่ได้ปวดหลัง มาหนึ่งสอง
สองสาม
สามนี่ออกเลยอ่ะสามออกเลยสามออกเลยนะ สามออกนะ หนึ่ง สอง
ปัง
ไม่หยุดนะ อ่าหนึ่ง ไปออกยอกยอกยอก บอกว่าสามออกสามออกโอ้โกงครับโกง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  โกงนะโกงนะ โกงนะโกงนะฝ่าฟาวแล้วหนึ่ง มา นับหนึ่งสามออกเลยอ่ะหนึ่ง สองสามไปไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
รถแรงครับไอ้หนุ่ม รถแรงมากครับรถแรง
โซ่ตกสองคันมีคันผมกับคัน เอ้าเป็นหยัง โอ้โซ่ตกสองคันครับโอ้โหที่จริงผมจะชนะแล้วโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโซ่ขึ้นก่อน
มันยินเขาอายินเขาผดเอาอะ
ได้ปะ
ได้ยะ เออ
เดี๋ยวแข่งกลับนะครับแข่งกลับเห็นตากล้องไหม ตากล้องอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะแข่งกลับไปสามคันนะมา นับเลย มา หนึ่งสามนี่ออกเลยนะไม่มีโกงนะทีนี้
ฮาบอส
หนึ่ง สองสามโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดเอาเลยมาเลย โอ้รถแรงแค่นี้
แล้วเอากันได้แล้วเอากันได้แล้วเอากันได้
รอบสามรอบสามแข่งจักสี่รอบถึงห้ารอบนะทุกคน เอาสี่รอบก็พอมา มารอบนี้รอบตัดสินมาเดี๋ยวรอบนี้ดีกว่าแป๊บนึง ถ้าใครใครชนะผมรอบนี้นะเดี๋ยวผม เลี้ยงหนมเลยเลี้ยงหนมโอเค โอเค เออโอเคนะทุกคนโอเคนะเลี้ยงหนมห้าบาทพอไม่มีเงิน โอเคมามามา โอ้ โอเค มานับหนึ่งถึงสามออกดิ โอเคนะ เออ
ภาษาไปไปห้องแบบนี้
สามสามไปเลยจ้ะสามได้ยินคำว่าสามไปเลย โอเคป่ะชนะเลี้ยงหนมได้หาบาทเรียกเอาเลยล่ะเนี่ยแปะ โอเค ไข่เลยมาหนึ่งถึงสามนะ หนึ่ง สองสามไปไปแล้วโอ้โห
Are you? I bet he's not recording. Are you recording, Prick? Oh my god! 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 That was disgusting. That was disgusting.
เขาเขาเข้าก่อนนะเข้าก่อนนะ ผมเข้าก่อนนะผมเข้าก่อนนะโอ้ รถซื้อแกงเอ้ยรถนั่งโอ้เยดเคมีท่าด้วยว่ะ แล้วรอบนี้เราจะลองขับไปหาตากล้อง ดูนะว่า ใครจะชนะผมได้บ้างเป็นไงรถซื้อแกงก็แรงได้นะเออวนวน โคตรเหนื่อยเลย มามา ใครอยากให้ผมไปทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะเกี่ยวกับจักรยานนะโอเค
เนี่ย
มามาลอง โอ้ โกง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  เอาให้ต่อก่อนก็ได้ เอานะผมนับถึงสองบอลออกเลย โอเคผมนับสองให้น้องออกก่อนเลยนะ โอเคมา หนึ่งสองสามไปเร็ว
Run.
ขาเปิดนะครับทุกคนเออ โซ่ตกว่ะทุกคนโอ้แพ้เลยไม่แพ้นะเสมอนะ โคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยวรอน้องมันกัน ทำโซ่แป๊บ โอ้ ปวดตัวเป๊บปวดแม่มึง มาครับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว ทุกคนเหนื่อยแล้วตอนนี้อ่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน รถก็เยอะเหลือเกินจะถ่ายคลิปรถก็มารถก็ไปก็ยังงงอยู่ว่าอะไรกันนักหนา เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะรถเขามารถเขาออกมานี่เดี๋ยวแข่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็จะไป ทำโซ่ใหม่นะทุกคนไป นับหนึ่งถึงสามบอกเลยดูดูดูคนนั้นดิรถรถรถอ่อนสุด นี่นี่รถอ่อนสุดนะครับ <laughs> มามา เดี๋ยวผมกับตากล้องคนเก่านะเดี๋ยวจะมาแข่งกันกับรถอีห้างนะคันนั้นนะมา สอง สามไป เฮ้ยออกรถกินแล้วอ่ะออกรถกินแล้วอ่ะ
Are you not? I bet he's not recording. Are you recording? Pretty sure. John! Get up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 ! Oh my god! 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 That was sick! That was disgusting! That was disgusting!
ที่สองที่สองครับที่สอง ที่สองครับที่สองครับ
รถรถรถระวังรถระวัง
รถผมไม่มีเบรกครับเบรกไม่อยู่ครับ โอเคคาสกล่องวะ ที่บุกนะพี่ต้น
สเตอร์สเตอร์โซ่ตก โอเคครับทุกคน
ดูครับดูดูครับรถพังครับรถพัง
<laughs> โซ่มันยานเดี๋ยวผมไปทำโซ่ก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะตะกล้องผม
กล่องกูมาก
เดี๋ยวผมไปรับตะกล้องแป๊บนึง ก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับพวกจักรยานพวกนี้นะกับพวกน้องๆเขาก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน เดี๋ยวไปทำซัดโซ่กันนะไปเค็งโซ่ให้มันตึงก่อนเหนื่อยมาก ผมนี่จริงผมไม่แพ้หรอกดูโซ่ดิ เอ้าต้อง ดูดูดู โอ้โหโซ่มันตก โอเคไม่เป็นไรแล้วทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ก็คลิปนี้ก็มีแบบนี้แหละก็ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะก็ ลาไปก่อนนะครับเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคนแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย ไปดิ เอาเฮ้ยไป